สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ กรกฎนะคะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ พลังงานหลักพลังงานตัวตนของชาวราศีกรกฎนะคะ พลังงานเป็นไพ่เก้าเหรียญเลย นั่นหมายถึงว่าคุณน่าจะอยู่อยู่ในจุดที่แบบคุณมีความสุขกับชีวิตของตัวเองนะคะ มีความพึงพอใจนะ มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็เป็น เป็นช่วงเวลาที่คุณได้ enjoy กับเวลาของคุณจริงๆนะคะนะ มีเสน่ห์มากๆนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีความมั่งคั่งด้วย การเงินก็ดีนะคะ ไพ่เก้าไม้นะคะ หมายเลขเก้าขึ้นมาเยอะมากเนาะ อืม สองใบเนาะ หมายเลขเก้านะคะ มองว่าตัวคุณเองเนี่ยยังโฟกัสเรื่องงาน นะ ขยันทำงานนะคะ แล้วก็เงินเข้าดีมากๆในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ พลังงานไพ่เก้าไม้เนี่ยบางคนน่ะอาจจะไม่โอเคกับงานที่ทำเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อาจจะต้องทำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณ อยากจะ ทำงาน อยากจะได้งานที่ใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะ นกมองว่าคุณอาจจะต้องอดทนไปก่อนนะคะ ในไพ่เก้าไม้เนาะ ไพ่หกถ้วยนะคะ บางคน มีพลังงานของความคิดถึง นะ คิดถึงอดีต คิดถึง คนเก่าๆในชีวิตนะคะ เอ่อ ได้ไปในสถานที่เก่าๆอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ บางคนก็ผูกพันกับงานที่ทำนะ ทั้งๆที่แบบว่างานเดิมก็ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตัวเองอ่าประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าถามว่าให้เงินดีไหมก็ให้นะคะ ให้เงินกับคุณ ดีมากๆนะคะ งานที่คุณทำอยู่ มาดูในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่หกถ้วยอ่ะ นกมองว่า อืมเป็นไพ่ของคนเก่าๆก็ได้นะ ที่แบบ คุณอาจจะยังคิดถึงคนเก่าหรือคนเก่าคิดถึงคุณก็ได้ เดี๋ยวนกมาดูเพิ่มนะคะ ไพ่สี่ดาบนะคะ พลังงานความรักของคุณ Queen of Swords คุณมีเสน่ห์จริงๆนะ มีคนแบบ อยากจะเข้ามาพิชิตใจคุณนะคะ อยากที่จะทำให้คุณหวั่นไหวเนาะ เนี่ย แต่ตัวคุณอะไปโฟกัสเรื่องงานจริงๆงานคุณอาจจะหนัก คุณอาจจะเหนื่อยนะคะ แต่คุณก็ไม่ท้อถอยนะ ที่นกเห็นเนาะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่อะ นกมองว่า อืม มันจะมีช่วงเวลาที่นิ่งกันเนาะ แต่ก็ แต่ก็ไม่ได้เลิกนะคะ นิ่งก็คุย อาจจะคุยน้อยลงนะคะ เนาะ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีสถานะใน ใน ในตอนนี้นะ ว่าเราเป็นอะไรกัน คุณก็อาจจะยุ่งเรื่องงาน เขาก็อาจจะยังโฟกัสเรื่องงานอยู่นะคะ พลังงานชาวธาตุลมขึ้นมานะ เมถุนตุลกุม แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน หรือคนที่มีวัยที่แตกต่างจากคุณนะคะ ความรักเป็นอย่างไรคะ King of Wands นะคะ เป็นพลังงานของธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เก้าถ้วยนะคะ คุณอยู่ในจุดที่ อืม คุณอาจจะยังไม่ได้คิดถึงการที่ จะมีสถานะในความสัมพันธ์ก็ได้ ก็คืออยู่ในลักษณะของคนคุยเนาะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเลือกนะ คืออยู่ในจุดที่เลือกได้อะ นกมองว่าอย่างนั้น ให้ The Star นะคะ คุณมีเสน่ห์แล้วก็โดดเด่นมากๆในช่วงเวลานี้อาจจะมีคนเข้าหาคุณเยอะมากๆค่ะ อ่า บางคนเกี่ยวข้องกับคนทางไกลชาวต่างชาตินะคะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารเนาะ ขอดูพลังงานของเขา เขามีเกณฑ์นะคะ ที่แบบจะเดินทางมาเจอคุณ อืม นกมองว่า คนคนนี้ เขามีแผนนะคะ ที่จะ มาหาคุณมาเจอคุณอะไรอย่างเงี้ย นกมองว่ามี ใน ในบางคู่อ่ะ มีการนัดกันแล้วนะคะ ว่าจะมาเจอกันเนาะ คุณเกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎได้นะคะ คุณในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ หรือว่าเป็นนักเดินทาง ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษานะคะ คนที่รักสุขภาพนะคะ คนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองนะ ไพ่คิงเหรียญขึ้นมานะคะ พลังงาน เอ่อ ไนท์ถือเหรียญนะคะ พลังงานของชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรเนาะ ก็มีการรอคอยแหละ แล้วก็ รอคอยแบบใจเย็นเนาะ ความสัมพันธ์นี้นกมองว่าคุณไม่ได้รีบนะ คุณไม่ได้รีบที่จะมีสถานะหรืออะไร คุณก็ เหมือนให้โอกาสทั้งตัวเองแล้วก็เขาประมาณนี้เนาะ ให้เขาพิสูจน์ตัวเอง ให้เขา action อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรอดูอยู่ก็ได้นะคะ ซึ่งคุณก็ไม่ได้รีบ แล้วคุณอาจจะเข้าใจเขาด้วยว่าเขามีงานที่จะต้องโฟกัส หรืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวคุณเองด้วยนะคะ นกขอดูความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณหน่อยนะคะ ไพ่ The World นะคะ ไพ่ของชาววันเสาร์หรือคนต่างชาติได้นะคะ คนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ เอ่อ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเนี่ย เขา เราว่าเขาสนใจคุณมากๆนะ คุณมีเสน่ห์แล้วคุณก็ดึงดูดใจเขามากๆ ไพ่แปดดาบคืออะไรคะ อ่า ถ้าเกิดคุณกังวลนะว่าเออเนี่ยความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ก็คือก่อนหน้านี้อย่างที่นกบอกไปว่าอาจจะมีเงียบๆนิ่งๆกันไปบ้าง แต่ว่ายังไม่ได้ขาดกันเนาะ ก็คือ นิ่งแหละ แต่ก็ยังไปต่อ คือตัวเขาเองเนี่ยน่าจะ action มากขึ้นนะคะ เขาเขาอยากมาเจอคุณ เขาอยากเดินหน้ากับคุณนะคะ ยิ่งคุณแบบรู้สึกกลัวหรือกังวลเนี่ย ถ้าเขารู้สึกได้นะ เขาก็อยากที่จะ ทำให้คุณเนี่ยคลายความกังวลใจได้นะ มีพลังงานของชาววันพุธนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาอยากทำให้คุณเห็นนะคะ ว่าคุณสำคัญ ว่าคุณแบบ มีผลต่อใจเขา เขาอยากมาเจอนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า เขาสนใจคุณมากแค่ไหนนะคะ เนาะ อืม คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเลยนะ หมายถึงว่า คุณดูมีผลต่อใจเขา ดูมีความหมาย มีคุณค่าต่อใจเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกแล้วนกมองว่า เขา น่าจะคิดถึง การพัฒนาในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ขอดู action ของเขาเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนคนนี้ กรกฎ ชาวราศีมีนนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ อืม Emperor เนาะ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ หรือคนที่มีอำนาจในการสั่งการนะคะ เป็นนักการเมืองก็ได้ อ่า action ของเขาอ่ะจะจะมากขึ้นจริงนะคะ ก็คือเขาจะ action มากขึ้นนะ จากที่เคยนิ่งๆก็จะไม่นิ่งแล้วนะ เขาอยากที่จะ คือเขาจะ ให้ความสนใจคุณมากขึ้น แสดงออกมากขึ้น ให้ความ รู้สึกที่ ให้ความรู้สึกมั่นใจกับคุณได้มากขึ้น อ่า อันนี้คือสิ่งที่นกเห็นนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นในในตัวเขาค่ะ เนาะ ก็คงเป็นการ action แบบเข้าหานะคะ หรือเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น ขอดูนะคะว่าแล้วแนวโน้มนะคะ ให้สรุปสำหรับ ความสัมพันธ์นี้นะคะ แนวโน้มแปดถ้วย มีชาววันอังคารด้วยนะ นกมองว่าไพ่แปดถ้วยเนี่ย เป็นตัวเขาหรือคุณก็ได้นะ ที่รู้สึกว่าเออไม่ได้คาดหวังอะไรกับความรักแล้ว หรือตอนแรกๆอ่ะไม่ได้คิดที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ แต่ เอาเข้าจริงอ่ะเวลารู้จักกันไปนะคะ ยิ่งยิ่งรู้จักก็ยิ่งรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่เนาะเป็นไพ่เดอะซันนะนกมองว่าคุณทั้งคู่จะจะรู้สึกแบบโชคดีอ่ะที่ได้เจอกันอ่ะ จากที่แบบ แรกๆคือไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังเลยอะนะคะ อืม นกมองว่าแนวโน้มก็คือคุณทั้งคู่อ่ะจะมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ จะรู้สึกแฮปปี้ที่ได้เจอกัน แล้วก็ได้พัฒนาแน่นอนนะไพ่เดอะซันต่างคนต่างก็มีความรู้สึกที่ตรงกันนะคะนะ ได้สมหวังแหละนะคะ ประมาณนี้สำหรับ ดวงความรักนะคะของ ชาวราศีกรกฎนะไพ่ The Lovers ขึ้นมานะคะ แล้วก็ The Sun เนี่ยนกมองว่ามีความเป็นไปได้สูงนะว่าคุณอาจจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ หรือบางท่านบางคน บางท่านบางคนเป็นคู่ในอดีตชาตินะคะนะอืม คุณทั้งคู่จะรู้สึกดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆ หลงไหลซึ่งกันและกันมากๆนะคะ จะมี หลายๆอย่างที่รู้สึกแบบ เข้ากันได้ดี มากๆนะคะนะ ก็เป็นพลังงานที่ดีนะคะสำหรับคลิปนี้ชาวกรกฎนะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ใครอยากดูเพิ่มเติมเป็นพลังงานของคุณเอง คุณก็แอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะ ใครสนใจน้ำมันว่านนะคะ มหาเสน่ห์รันจวนใจก็ติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกการ support ทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเราค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ